สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับพัดอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะพัดจะชวนเพื่อนๆนะคะ มาทำอาจาดนะคะ ไว้สำหรับทานคู่กับหมูสะเต๊ะหรือว่าจะเป็นขนมปังหน้าหมูอะไรประมาณอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำและส่วนผสมพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับส่วนผสมนะคะก็ประกอบไปด้วยนะคะ น้ำส้มค่ะ น้ำตาล เกลือ พริกแดงนะคะ หอมค่ะ แตงกวา แล้วก็ผักชีค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ วิธีการทำนะคะก็ให้เรานำน้ำส้มนะคะ ใส่ภาชนะที่สามารถเข้าในไมโครเวฟได้นะคะ ตามด้วยน้ำตาล แล้วก็เกลือค่ะ คนให้ทุกอย่างละลายนะคะ เมื่อเราคนจนทุกอย่างละลายดีแล้วนะคะ เราก็จะนำไปเข้าไมโครเวฟนะคะ ที่ไฟปานกลางค่ะ 2 นาทีค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะพักทิ้งไว้ให้เย็นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเตรียมเสิร์ฟกันค่ะ สำหรับเวลาเสิร์ฟนะคะ เราก็จะมีตัวหัวหอมนะคะ เราก็จะซอยหอมให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ พริกแดงค่ะ แตงกวาค่ะ ผักชีนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ สำหรับวันนี้ต้องไปแล้วล่ะค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ